สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำพาสปอร์ตเล่มใหม่เพื่อทดแทนเล่มเก่าที่กำลังจะหมดอายุนะครับ ระหว่างเดินทางก็ได้พบกับตึกแฝดด้วยครับ ก่อนที่ผมจะเดินทางมาที่สถานทูตไทยในประเทศ Malaysia นะครับ ผมได้ทำการนัดหมายออนไลน์เพื่อจะทำพาสปอร์ตเล่มใหม่นะครับ ที่เว็บไซต์ของสถานเอกอัครราชทูตประจำกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศ Malaysia นะครับ ทางเว็บไซต์นะครับ ได้แนะนำว่าพาสปอร์ตเล่มเก่านะครับ ควรจะยังมีอายุเหลืออยู่ไม่น้อยกว่า 1 เดือนนะครับ เพราะว่าต้องส่งเอกสารกลับไปที่เมืองไทย โดยจะใช้ระยะเวลาประมาณ 3 วัน โอ้ไม่ใช่ครับ 3 อาทิตย์นะครับ เมื่อเข้ามาในเว็บไซต์แล้วนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าเราจะทำอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีวีซ่านะครับ หรือเอกสารการเข้าเมืองนะครับ การทำพาสปอร์ตนะครับ หรือมีแม้กระทั่งการทำบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เราเลือกไปที่การทำพาสปอร์ตนะครับ จากนั้นก็ทำการกดไปที่ตัวนัดหมายนะครับ ก็เลือกวันนะครับ ว่าเราจะเลือกวันที่จะเข้าไปทำพาสปอร์ตวันไหนนะครับ จากนั้นก็จะได้เป็นลำดับคิวมาให้นะครับ พร้อมกับวันเวลาถึงแล้วครับผม สถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงกัวลาลัมเปอร์ วันและเวลาทำการของสถานทูตไทยในประเทศ Malaysia นะครับ ก็จะทำงานตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับผม การทำวีซ่านะครับ ก็จะเริ่มทำตั้งแต่ 9 โมงครึ่งนะครับ ถึง 11 โมงครึ่ง มารับวีซ่าในวันถัดไปนะครับ บ่าย 2 ครึ่งถึงบ่าย 4 ครึ่งนะครับ ส่วนการทำพาสปอร์ตนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ 9 โมงครึ่งถึงบ่าย 4 ครึ่ง แล้วก็หยุดวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เมื่อเข้ามาด้านในแล้วนะครับ ผมก็ขึ้นไปชั้น 2 เพื่อกรอกเอกสารพร้อมกับแนบเอกสารหลักฐานนะครับ ก็จะมีบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็พาสปอร์ตเล่มเก่า จากนั้นก็ถ่ายรูปนะครับ แล้วก็จ่ายค่าธรรมเนียมนะครับ ทั้งหมดก็ 150 ริงกิตครับผม หลังจากนั้นสถานทูตไทยก็จะส่งเอกสารนะครับ กลับมาที่เมืองไทยและทำพาสปอร์ตเล่มใหม่ใช้ระยะเวลาในการทำประมาณ 3 สัปดาห์นะครับ จากนั้นก็จะมีmessage มาแจ้งเรานะครับผม ก็ให้เราทำการนัดหมายเพื่อที่จะไปขอรับพาสปอร์ตเล่มใหม่นะครับ ก็ไปที่เว็บไซต์ที่มากับ SMS ครับ จากนั้นนัดหมายขอเข้ารับหนังสือเดินทางเล่มใหม่ครับ จากนั้นก็กดเลือก วันที่จะเข้ารับการนัดหมายและก็เวลานะครับ ค่อนข้างที่จะสะดวก รวดเร็วครับ จากนั้นก็ แจ้ง เบอร์มือถือนะครับกับชื่อของเรานะครับ เมื่อกรอกข้อมูลตัวนี้ ลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีโค้ดมาให้นะครับ เพื่อที่จะเป็นการยืนยันตัวตนของเรานะครับ ก็ทำการ Verify โค้ดที่ได้มานะครับ จากนั้นก็เป็นการเสร็จสมบูรณ์ครับ ผมก็จะได้ ตัวใบนัดอิเล็กทรอนิกส์มานะครับ
ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่หน้าสถานทูตไทยในกรุงกัวลาลัมเปอร์นะครับ เพื่อที่จะมารับพาสปอร์ตเล่มใหม่นะครับ ที่ทำไว้เมื่อ 3 อาทิตย์ที่แล้วนะครับ เอกสารที่ทุกท่านจะต้องเตรียมมาด้วยนะครับ นั่นก็คือ พาสปอร์ตเล่มเก่าแล้วก็ใบเสร็จนะครับ พาสปอร์ตเล่มเก่าก็คือเราจะไว้ให้เจ้าพนักงาน cancel นะครับ แล้วก็ใช้เป็นพาสปอร์ตตัวใหม่นะครับ เรามาดูกันครับว่าขั้นตอนการรับพาสปอร์ตในต่างประเทศจะมีขั้นตอนยังไงบ้างครับ เราเข้ามาข้างในแล้วก็มา นั่งรอนะครับ เดี๋ยว รอออฟฟิศเปิด พอดีว่าเข้ามาก่อน เวลาที่นัดไว้ ก็มีชาวต่างชาติมาทำเอกสาร เยอะพอสมควรครับวันนี้ ตอนนี้ออฟฟิศก็เปิดแล้วนะครับ เวลาทำการในตอนบ่ายของสถานกงสุลไทย ในประเทศ Malaysia นะครับ ก็จะเปิดที่เวลาบ่าย 2:30นะครับ ตอนนี้ชาวต่างชาติก็เริ่มทยอย เข้าไปทำเอกสาร ที่จะเกี่ยวข้องกับประเทศไทยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็ จะเข้าไปรับพาสปอร์ตเหมือนกันครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทำพาสปอร์ตเล่มใหม่ในต่างประเทศนะครับ โดยผมทำพาสปอร์ตเล่มใหม่ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศ Malaysia นะครับ ก็ได้รับมาแล้วครับ ก็พาสปอร์ตเล่มนี้ก็จะอยู่กับผมอีก 5 ปีนะครับ ส่วนพาสปอร์ตเล่มเก่าก็ได้ทำการยกเลิกไปแล้วนะครับ ดูต่อไปครับว่าผมจะพาเพื่อนๆไปทำอะไรในประเทศ Malaysia บ้างครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ มาดูบรรยากาศรอบๆสถานทูตไทยในกรุงกัวลาลัมเปอร์ครับ การจราจรคับคั่งเลยทีเดียว โอเค แล้วติดตามผมต่อไปเรื่อยๆครับ